สุรเดชพินิวัฒน์ค่ะ
เพื่อดีใจนอกหน้านะคุณนะ
เอาล่ะดิฉันโอ้ยช่วยด้วยยิ้มกว้างถึงหูแล้วเนี่ย
รับถ้วยโทฟี่ก่อนนะครับแล้วยืนรอสักครู่หนึ่งนะครับ
แหม
อ่า
ก้าวขึ้นเวทีเป็นรอบที่สองแล้วนะ
เชิญครับเชิญครับ เดินเลยด้วยนะ
ลูกนกลูกนก
อ่านะครับเดี๋ยวยืนรอสักครู่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
รางวัลต่อไปขอแสดงความยินดีกับคุณวโรดมเข็มมนทา
ใจทุกคนจริงๆค่ะ
ครับผม
ก็เป็นเลือดใหม่ที่แจ้งเกิดได้สวยงามจริงๆนะคะอีกหนึ่งท่านค่ะที่ได้รับรางวัล หนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีได้แก่ คุณพานุวัฒน์เกิดทองทวีค่ะ
ฮะสุดยอดครับสุดยอดครับ โอ้โห หนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปี
วันนี้ดิฉันนึกว่าเขาจะใส่จอแดนมาแบบอวดคุณต้นซ่าซะหน่อย
เอ้ย อันนี้เหรอสายจอแดนเหรอฮะ
แต่ อ่าสายจอแดน
ครับผมที่ปล่อยสักครู่หนึ่งอ้าวท่านต่อไปนะครับ
พูดความรู้สึกสักนิดนึงค่ะเริ่มจากน้องบาสก่อนเลยค่ะ ดิฉันเสียงสองมาก
มาอีกแล้วฮะ สวัสดีครับ ก็ อ่า ขอบคุณ Kazz Magazine อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ อะไรหัวเราะอะไรเนี่ย ผมยังไม่ได้เล่นตลกเลย ก็ ก็ขอบคุณ magazine เอ้ย Kazz Magazine ที่มอบรางวัลนี้ให้นะครับ แล้วก็รางวัลนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีทุกคนที่คอยโหวตให้นะครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอเรียนเชิญน้องวโรดมค่ะ
เอ่อ หนุ่มวัยใสครับผม ผมเป็นวัยใสครับผม ขอบคุณทุกคนที่โหวตครับผม แล้วก็ สัญญาเลยครับว่าปีนี้จะมีผลงานดีๆ ปังๆ มาให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอนครับผม
ครับผมก็ ครับผมขอพูดแป๊บนึง
ก็อยากจะขอบคุณนะครับทั้งทาง Kazz Magazine แล้วก็ผู้ใหญ่คุณแม่พี่โอ แล้วก็ทุกๆคนที่ร่วมผลักดันพวกเราทุกคนตรงนี้นะครับผมก็คิดว่าจริง ๆ แล้วอะคะแนนโหวตหรือว่ารางวัลมันไม่ได้สำคัญรางวัลอาจจะเป็นการันเครื่องการันตีถึงความพยายามของพวกเราที่พวกเราฝ่าฟันกันมา แต่ว่าต้องขอขอบคุณพลังจากทุกคนที่คอยสนับสนุนแล้วก็ support เราจริง ๆ นะครับขอบคุณมากๆ